ข้อเสียนะครับของการไม่ดื่มน้ำเปล่า ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากนายแพทย์วีรยุทธ์บุญเกียรติเจริญด้วยนะครับ อย่างแรกเลยครับ เราจะรู้สึกไม่สดชื่นครับ ถ้าเราไม่ดื่มน้ำตามความต้องการของร่างกายแล้วเนี่ยจะส่งผลให้สมองเราขาดน้ำครับ แล้วทำให้การคิดการประมวลผลรวมไปถึงการสั่งการของสมองไปยังอวัยวะต่างๆนะครับ ก็จะช้าลง แล้วทำให้เลือดของเรานะครับ มีความเข้มข้นที่สูงครับ ส่งผลให้ไปหล่อเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการนั่นเองครับ ปวดกระดูกและข้อครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าร่างกายเรานะครับ ก็ต้องการน้ำไปหล่อเลี้ยงอวัยวะภายในร่างกาย รวมไปถึงจำพวกข้อเข่าหรือหมอนรองกระดูกนะครับ ก็ต้องการน้ำไปหล่อเลี้ยงเช่นกันครับ แต่หากเราดื่มน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการแล้วเนี่ย ก็จะทำให้การทำงานของระบบข้อต่างๆนะครับ เกิดปัญหาตามมาได้นั่นเองครับ เป็นริดสีดวงทวารครับ เมื่อระบบทางเดินอาหารของเรานะครับ ขาดน้ำในปริมาณที่ต้องการเนี่ย ส่งผลให้การคัดกรองของเสียออกจากร่างกายนะครับ ก็จะมีน้ำเป็นส่วนน้อยตามไปด้วยนะครับ และเมื่อถึงเวลาขับถ่ายเนี่ยอุจจาระของเรานะครับ ก็จะแข็งและแห้ง และอาจจะเกิดการอักเสบนะครับของบริเวณทวารหนัก ส่งผลให้เราเป็นริดสีดวงทวารได้เช่นกันครับ